ถิ่นด้วยภูมิปัญญาไทยก็จะมีราคาถูกนะอ้าวต่อไป ทีนี้หลักการและวิธีการเลือกบริโภค ต้องเขียนไหมต้องจดไหม ต้องจดไหม สักกี่บรรทัดดีคุณครูมีให้นักเรียนจด5บรรทัดสั้นๆอ้าวเขียนเลยค่ะหลักการและวิธีการเลือกบริโภค จำได้เหรอคะก็ทำหน้าต่อไปไงเมื่อกี้เขียนไว้20ข้อแล้วเอาแค่5บรรทัดอย่างเร็วๆเลยเดี๋ยวคุณครูจะมีแบบทดสอบลองให้เด็กๆทบทวนดูหลักการและวิธีการเลือกบริโภคข้อที่1เลือกซื้อ สินค้าที่มีความจำเป็น นะอันแรกเลือกซื้อสินค้าที่มีความจำเป็น ของฟุ่มเฟือยไม่จำเป็นซื้อไหม ไม่ซื้อ เลือกเฉพาะสินค้าและบริการที่มีความจำเป็น ที่จำเป็นในแต่ละวันในแต่ละชีวิตของนักเรียนเนี่ยนักเรียนมีความจำเป็นต้องใช้อะไรต้องซื้ออะไรต้องรับประทานอะไรนักเรียนก็ซื้อได้ นะคะ อันนี้ตามความจำเป็น อะไรที่จำเป็นสำหรับนักเรียน ปัจจัยสี่อาหารที่อยู่อาศัยเครื่องดื่มอะไรนะ อาหารที่อยู่อาศัยยาเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม นะเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มก็มีแต่พอสมควรไม่ใช่มี10ตู้3ตู้นะ เอาเฉพาะตามความจำเป็นต่อไปอันที่สอง เลือกซื้อเฉพาะ สินค้าและบริการที่มีคุณภาพ ราคาเหมาะสม ที่มีคุณภาพนักเรียนก็ต้องพิจารณาดู นะคะมีเครื่องหมายไหม มีคุณภาพดีหรือเปล่า นะเอ๊ะ ซื้อแล้วเห็นราคาถูกๆแต่กระป๋องมันเอ๊ะเบี้ยวเบี้ยวบิดบิด หรือว่าซองมันมีรอยหนูแทะอยู่ นะซื้อไหม มีรอยฉีกขาดยิ่งไม่ซื้อใหญ่เลย เลือกซื้อสินค้าที่มีคุณภาพดี เรียนก็ต้องดูคุณภาพก็คือตัวเนื้อสินค้าทำด้วยอะไร นะ ทำด้วยแป้งน้ำตาลมากไปหรือเปล่า นะให้ประโยชน์กับอะไรกับร่างกายของเราบ้าง ต่อไปข้อที่3เลือกซื้อสินค้าที่มีเครื่องหมายรับรองคุณภาพ เลือกซื้อสินค้าและบริการที่มีเครื่องหมายรับรองคุณภาพ อันนี้มันเป็นเรื่องในชีวิตประจำวันที่เราปฏิบัติแต่ว่าคุณครูอยากให้เด็กๆเน้นนิดนึงนะลองพิจารณาเพิ่มเติม ดูอีกนิดหนึ่งนะคะเกี่ยวกับเรื่องอาหารเรื่องขนมนมเนยของนักเรียน มีเครื่องหมายรับรองคุณภาพต่อไป ไวแล้วเนี่ยครูไวแล้ว ที่ครูไปไวเพราะว่าเด็กๆเข้าใจแล้ว ไม่ควรซื้อสินค้าและบริการตามโฆษณาชวนเชื่อ ไม่ควรซื้อสินค้าและบริการตามคำโฆษณาชวนเชื่อ อ๋อเขามีสินค้าขายประเภทเครื่องสำอางอะนะ ใช้แล้วผิวขาวใสเด้งภายใน7วัน ภายใน7วันภายใน14วันอะไรอย่างนี้ภายใน3วันยุ่งใหญ่เลย นะขาวเลยขาวแหงแก่เลย นะ ไม่ควรซื้อตามคำโฆษณาชวนเชื่อ ก็มีสินค้าเยอะแยะมากมายนะคะที่ ใช้สื่อในการโฆษณา นะคะมีทั้งขนมมีทั้งนม นะเราก็เลือกเฉพาะเท่าที่จำเป็น เท่าที่เหมาะกับเราเท่านั้น นะคะที่โฆษณาที่เกินจริงมันก็ เป็นสิ่งที่เราควรจะพิจารณาว่าเอ๊ะมันเป็นความจริงหรือเปล่า นะคะ ต่อไป ข้อที่5ไม่ควรซื้อสินค้าและบริการอย่างฟุ่มเฟือย ไม่ควรซื้อสินค้าและบริการอย่างฟุ่มเฟือย เห็นสวยเห็นงามกองอยู่เป็นภูเขาเยอะแยะมากมายซื้อไปซะให้หมดเลย วันนี้ได้กระเป๋าสตางค์มา3ใบ วันนี้ได้รองเท้ามา5คู่ ได้กิฟต์มาอีก5คู่ ได้ยางผูกผมมาอีก4เส้น ได้อะไรมาอีกล่ะ ได้ถุงเท้ามาอีก3คู่ ได้กระโปรงพริ้วๆมาอีก3ตัว วันเดียวเนี่ยนะ สินค้าฟุ่มเฟือย มีไหมวันนี้ได้หนังสืออ่านมาได้หนังสือประวัติศาสตร์มา3เล่มคุณครูจะดีใจมากเลยใช่ไหมพรณภา มีใครมาคุยบ้างไหมโอ้โหวันนี้ได้หนังสือประวัติศาสตร์มา3เล่มไปเจอหนังสือแผนที่นะใหม่เอี่ยมเลยได้แผนที่มาอีก1แผ่นมีไหม อย่างเงี้ยไม่ฟุ่มเฟือยนะหรือโอ้โหไปเจอพระราชประวัติของใครนะ ของรัชกาลที่5มาเล่มใหม่เลยนะมีเนื้อหาแบบเป็นการ์ตูนเลยสวยมากมีไหม มาคุยกันแบบนี้เขายังชั่วหน่อยนะ ทีนี้มาซื้อกระโปรงซื้อกิ๊บซื้อรองเท้าซื้อยางมัดผมอยู่แบบนี้แสดงว่าไม่ได้เป็นสินค้าฟุ่มเฟือยอ้าวทีนี้อันนี้คือ5ข้ออย่างง่ายๆต่อไป การซื้อนักเรียนไม่ต้องเขียนนะการเลือกซื้ออาหารควรสังเกตจากลักษณะภายนอกนะเน้นอาหารวันนี้เน้นอาหารเพราะส่วนใหญ่เราพวกเราเด็กๆก็เน้นแต่เรื่องอาหารแล้วนะบอกแล้วไม่มีใครให้เราไปซื้อถังแก๊สหรือสายไฟฟ้าใช่ไหมเอ่ย เอาไว้ทีหลังเอาไว้ทีหลังอ้าวการสังเกตจากภายนอกบ้าง นะ พลิกดูแล้วพลิกดูอีกอันแรก ฉลากต้องแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับทะเบียน เครื่องหมายรับรองคุณภาพวันเดือนปีที่ผลิตและวันหมดอายุ ตรงนี้นะแสดงรายละเอียดเลขทะเบียนอาหารเครื่องหมายรับรองคุณภาพวันเดือนปีที่ผลิตและหมดอายุอันแรกนะจากภายนอก ต่อไปอีกข้อหนึ่งดูง่ายๆ เมื่อกี้ดูอะไรคะ ดูเครื่องหมายดูวันหมดอายุวันที่ผลิตใช่ไหม นะหลักการง่ายๆที่ดูจากภายนอกอันที่สองดูจากภาชนะ อาหาร นะ อันนี้เรียนกันมาเยอะแล้วไม่รู้ว่าเคยปฏิบัติหรือเปล่า ณัฐวัฒน์เคยปฏิบัติไหม หรือธนดล ใช้สายตาอันโตโต มองที่ภาชนะบรรจุต้องไม่บวมไม่บุบไม่โป่งไม่เป็นสนิม นะดูง่ายๆตรงนี้ อ้าวทีนี้ถึงเวลา ลองวัดตัวเองดูบ้างแบบ